คุณผู้ชมครับทีมวิจัยจีนซึ่งมีพานเจี้ยนเว่ยนักฟิสิกส์ควอนตัมชื่อดังรวมอยู่ด้วยได้ประกาศความก้าวหน้าครั้งสำคัญของการสร้างระบบประมวลผลด้วยควอนตัมครับ ผลการศึกษาที่ได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารไซแอนทางออนไลน์นี้นะครับระบุว่าทีมงานได้สร้างต้นแบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมชื่อจิ่วจางซึ่งสามารถตรวจจับโฟตอนหรืออนุภาคของแสงได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบหก โฟตอน ขณะที่จำนวนโฟตอนที่ดักจับได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม โฟตอนครับ โดยความสำเร็จในครั้งนี้ชี้เห็นว่าจีนนั้นได้บรรลุหมุดหมายสำคัญแรกบนเส้นทางสู่ระบบคอมพิวเตอร์เชิงควอนตัมเต็มรูปแบบอันเป็นข้อได้เปรียบจากการนำสมบัติของฟิสิกส์ควอนตัมมาใช้คำนวณที่เรียกกันว่าควอนตัม supremacy หรือคอมพิวเตอร์ควอนตัมขั้นสูงนะครับที่แสดงเห็นถึงความเร็วอันน่าทึ่งในการประมวลผลด้วยควอนตัมทีมชี้ว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ดั้งเดิมเครื่องใดนะครับสามารถทำงานลักษณะเดียวกันนี้ด้วยเวลาที่ใกล้เคียงกระทั่งอัลกอริทึมหรือฮาร์ดแวร์ดั้งเดิมที่ได้รับการพัฒนาก็ไม่สามารถทำงานด้วยความเร็วเช่นนี้ได้ การสุ่มตัวอย่างแบบเกาเซียนโบซอนหรือ จี บี เอส ซึ่งเป็นอัลกอริทึมสร้างแบบจำลองดั้งเดิมถูกนำมาใช้ในการศึกษาเนื่องจากเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงที่แสดงให้เห็นถึงความเร็วของการคำนวณแบบควอนตัมในการแก้ปัญหาบางอย่างบางประการที่กำหนดไว้ระบบการประมวลผลควอนตัมของจิ่วจางสามารถทำการสุ่มตัวอย่างแบบ จี บี เอส ขนานด้วยความเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกณปัจจุบันถึง หนึ่งร้อย ล้านล้านเท่าทั้งยังสามารถประมวลผลเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาด ห้าสิบสาม คิวบิตที่พัฒนาโดย Google หนึ่งหมื่น ล้านเท่าข้อได้เปรียบในการคำนวณแบบควอนตัมเปรียบเสมือนมาตรวัดลู่เฉาหยางศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศจีนกล่าวหมายความว่าเมื่อคอมพิวเตอร์ต้นแบบควอนตัมรุ่นใหม่มีความสามารถล้ำหน้าคอมพิวเตอร์ดั้งเดิมที่เก่งกาจที่สุดในการทำงานเฉพาะบางประการก็เท่ากับเป็นการพิสูจน์ว่าคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่นั้นสามารถบรรลุความก้าวหน้าอื่นๆอีกหลายด้าน ความก้าวหน้าในครั้งนี้นะครับเป็นผลมาจากความพยายามถึง ยี่สิบ ปีของทีมพานเจี้ยนเว่ยซึ่งเอาชนะอุปสรรคสำคัญทางเทคโนโลยีหลายประการรวมถึงแหล่งกำเนิดโฟตอนคุณภาพสูง ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถดื่มน้ำครั้งละหนึ่งอึกได้ง่ายๆแต่การจะดื่มน้ำครั้งละหนึ่งโมเลกุลเป็นเรื่องที่ยากมากแหล่งโฟตอนคุณภาพสูงจึงจำเป็นต้องปล่อยโฟตอนเพียงครั้งละหนึ่งโฟตอนและโฟตอนแต่ละตัวจะต้องมีลักษณะเหมือนกันทุกประการนี่จึงเป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งทีมกล่าวว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปแม้ปัจจุบันจิ่วจางจะเป็นผู้ชนะเลิศในหนึ่งด้านแล้วทว่าความสามารถในการประมวลผลชั้นสูงของมันยังมีศักยภาพที่จะประยุกต์กับงานอีกหลายด้านเช่นทฤษฎีกราฟิกการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning และเคมีควอนตัมเป็นต้นครับ